โกงคนท้องเป็นบาป โกงที่ไหนก็ได้แต่อย่ามาโกงกูนี่เป็นคำพูดของเจ้าหนี้
ค่ะ
อุ้มท้องไปไปทวงเงินลูกหนี้ฮะคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมลูกหนี้คนนี้เป็นผู้หญิงชื่อพลอยและพลอยคนนี้เองก็เป็นพลอยคนเดียวกันกับที่เคยเป็นข่าวดังโกหกว่าพ่อตายทิพย์หวังเงินจากซองช่วยงานศพเมื่อปีหกหกไปดูเหตุการณ์ล่าสุดที่พลอยถูกเจ้าหนี้อุ้มท้องมาทวงเงินฮะ
อืม
เอาไง มีหลักฐานหมดนะที่ไปเอาของอะถูกไหม ไปไหม ตอนแรกอะไรไม่รู้ไม่คุย เงียบ คุยแล้ว คุยว่าไง คุยกับใคร คุยกับใคร พูด ผ่อนตอนไหน ผ่อนยังไง ผ่อนยังไงพูดสิ นี่ดูไว้นะมิจฉาชีพนี่เจอตัวแล้ว แต่ไม่ยอมใช้หนี้ ไม่ติดต่อมาเลยสี่หมื่นกว่าบาท พูดแต่จะผ่อนจะผ่อนจะผ่อนยังไง โกงที่ไหนก็ได้อย่ามาโกงกู
พูดจากคนไปทวงเงินฮะชื่อนิชาพัฒน์อายุยี่สิบเจ็ดบุกไปทวงเงินจากผู้หญิงที่ก้มหน้าเนี่ยฮะจ่อยเลยชื่อพลอยครับแล้วก็เป็นพลอยคนเดียวกันกับที่เคยเป็นข่าวดังโกหกว่าพ่อตายทิพย์กุเรื่องมาหวังซองช่วยงานศพเมื่อปีหกหกฮะ
ไปไหม ตอนแรกอะไรไม่รู้ไม่คุย เงียบ
คือในคลิปเนี่ยบอกว่าพลอยซึ่งเป็นลูกหนี้พยายามหลบลี้หนีหน้าไม่ยอมเจอเจ้าหนี้เลยต้องบุกมาทวงเงินแล้วก็มีคำพูดตามที่ได้ยินกันไปเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสระบุรีครับร้านขายลูกชิ้นทอดแห่งหนึ่งเมื่อเจ็ดพฤษภาคม
คุยว่าไงคุยกับใครคุยกับใคร พูด ผ่อนตอนไหนผ่อนยังไง ผ่อนยังไงพูดสินี่ดูไว้นะมิจฉาชีพนี่เจอตัวแล้วแต่ไม่ยอมใช้หนี้ ไม่ติดต่อมาเลยสี่หมื่นกว่าบาท
ไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับไปที่บ้านของพลอยอยู่ที่ท่าเรืออยุธยาเธอไม่อยู่บ้านครับได้เจอแม่พลอยบอกว่าไอ้เรื่องในคลิป ที่เจ้าหนี้มาทวงเงินเคลียร์จบไปแล้วที่โรงพักท่าเรือ โดยพลอยเนี่ยเขาตกลงจะผ่อนจ่ายรายเดือนให้ และเหตุผลที่ลูกสาวไม่ได้เอาเงินไปให้เจ้าหนี้เนี่ยเพราะเอาของไปขายแล้วเก็บเงินจากลูกค้าไม่ได้แม่ขอชี้แจงแบบนี้นะ เราได้คุยกับฝั่งเจ้าหนี้ด้วยครับบอกว่ารู้จักกับพลอยผ่าน Facebook ฝั่งนั้นแอดมาบอกว่าแอดมาหาว่าอยากซื้อของที่ร้านไปขายต่อไอเดือนแรกเนี่ยก็ซื้อขายด้วยเงินสดไม่มีไม่มีปัญหาเลยพอเข้าเดือนสองเริ่มให้เครดิตอ่ะเอาของไปจะเอาของไปก่อนเดี๋ยวเงินมาจ่ายทีหลังก็ได้ก็มาจ่ายเงินตรงตามนัดพอเดือนที่สามประมาณเมษาฮะพลอยสั่งซื้อของน้ำมันพืชเอ่ยข้าวสารเอ่ยรวมแล้ว สี่หมื่นสี่พัน บาทถึงกำหนดต้องจ่ายอันแน่ไม่จ่ายฮะรอบนี้ไม่จ่ายตามที่ตกลงทวงถามอ้างว่าไม่มีเงินแล้วปิดเฟซหนีเลยฮะ วันที่เกิดเหตุก็เลยลองขี่รถวนไปแถวร้านของพลอยไปเจออยู่ที่ร้านลูกชิ้นฮะ อ๋อแต่เขาบอกว่านั่นเป็นร้านของเพื่อนบ้านนะ ไม่ใช่ร้านของพลอยโดยตรงนะไปเจอที่ร้านลูกชิ้นนะเป็นร้านของเพื่อนบ้านแล้วก็เลยไปทวงเงินหลังจากนั้นพาไปทำบันทึกข้อตกลงที่โรงพักว่าจะจ่ายหนี้ให้เดือนละ
ที่ที่เราทำ ได้
ห้าพัน
ได้เกรงกลัวคือให้เขาไม่กล้าไปทำกับใครอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ลองฟังครับ
บังเอิญเจอที่ที่ข้างบ้านเขาอะค่ะ ก็คือเจอก็เลยคุยกันแบบว่า เขาก็ก็เลยเจรจาให้ขึ้นให้ขึ้นรถไปโรงพักด้วยกันเลย พอหนูลงที่เกิดเหตุเมื่อวานเนี้ย ก็คือยังมีติดต่อมาอีก คือโดนกันแบบว่า ทั่วเลยอะคือถ้าถ้าเป็นละแวกเนี้ย คือเขารู้กันหมด แต่แล้วก็มีที่กรุงเทพอีกที่อะไรอีกอย่างเงี้ย มันมันมันไปทั่วเลย แล้วก็ชื่อก็ขึ้นแบ็คลิสต์แบบใน Google เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ทีมข่าวของเราได้เจอกับเจ้าหนี้พลอยอีกหนึ่งคนครับ
ค่ะ
พลอยค้างเงินอยู่ หกหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท
อือหือ
บอกว่าพลอยกับแม่มารับของแทบทุกวันฮะเอาไปวันละ สามพัน สี่พัน บ้างไปขายต่อ
ค่ะ
แรกๆจ่ายตรงหลังๆพอเริ่มให้เครดิตฮะเริ่มเบี้ยวแล้วก็เริ่มไม่มาจ่ายเงิน
อืม
คงต้องดำเนินการตามกฎหมายแล้วล่ะแบบนี้
เนี่ยสองเจ้านี่คือเป็นแสนแล้วนะคุณผู้ชม เมื่อเช้าเลยค่ะทีมข่าวเที่ยงไทยรัฐเนี่ยติดต่อพลอยจะถามเรื่องนี้นั่นแหละแต่โอ้โหพยายามพยายามติดต่อไปคือยังติดต่อพลอยไม่ได้แล้วก็เรื่องที่เจ้าหนี้ไลฟ์ทวงหนี้เนี่ยแม่ของพลอยก็บอกกับทีมข่าวนะ
เอาของไปไม่จ่าย เป็นยังไง
บอกว่าเดี๋ยวต้องรอพลอยกลับมาก่อนเดี๋ยวค่อยปรึกษากันว่าแบบเอ้ยมาทวงหนี้แบบนี้เนี่ยแบบไลฟ์ทำให้อับอายประจานกันแบบนี้จะดำเนินการอะไรได้หรือเปล่าแล้วก็คุณผู้ชมคะถ้าเกิดใครที่ดูข่าวนี้แล้วก็จะคุ้นแหละเพราะถ้าเกิดย้อนไปสองปีที่แล้วปีหกหกพลอยอะกุเรื่องพ่อตายจัดงานศพแล้วเหมือนกับก็ไปจ้างร้านดอกไม้มาจัดงานน่ะก็ไม่ได้จ่ายไม่ได้จ่ายค่าดอกไม้เพื่อที่มีการให้คนเข้าใจผิดว่าพ่อตายจริงๆแล้วเอาซองมาให้พลอยให้เหตุผลว่าที่โกหกต้องการซองเอามาจ่ายหนี้จ่ายสินแล้วก็จ่ายคู่กรณีในคดีฉ้อโกงไอ้รอบนั้นน่ะเธอสาบานแล้วนะต่อหน้าหลวงพ่อสิทธิมงคลวัดบ้านร่อมที่อยุธยาน่ะเธอบอกว่าต่อไปเนี้ยจะขอกลับตัวเป็นคนดีจะไม่โกหกคดโกงใครอีกและจะไม่มีวันต้องมาถอนคำสาบานต่อหน้าหลวงพ่ออีก แต่พอมาเกิดเหตุแบบนี้อืมเดี๋ยวก็ทางกฎหมายก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปส่วนทั้งเรื่องความเชื่อเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะคะไปสาบานแล้วผิดคำสาบานสุดท้ายจะเป็นยังไง